สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยดาว9ยุคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอาจารย์มงคลเนี่ยจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับศาสตร์เทศกาลตรุษจีนธรรมเนียมโบราณเนี่ยนะครับเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับวันตรุษจีนเป็นอย่างมากเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าคนจีนเนี่ยนะครับจะมีการทำงานเนี่ยนะครับอย่างหนักในช่วง1ปีที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยเทศกาลที่สำคัญตั้งแต่โบราณมาชาวจีนจึงให้ความสำคัญกับเทศกาลวันตรุษจีนซึ่งในปี 2564 นี้นะครับจะตรงกับวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชนชาวจีนหรือเขาเรียกว่าวันชิวอีกนะ วันนี้นะครับ ชนชาวจีนเนี่ยจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับนะครับการท่องเที่ยว แล้วก็การพักผ่อนหย่อนใจจะไม่มีการทำงานนะครับเนี่ยแล้วก็ลูกหลานก็จะมีความสุขเกี่ยวกับการที่จะได้รับนะครับสิ่งที่ดีๆนะครับจาก ปู่ย่าตายายหรือคุณพ่อคุณแม่นะก็คืออ่างเปา แต่ก่อนที่จะไปถึงนะครับวันชิวอีกเนี่ยก็จะมีวันที่สำคัญของชนชาวจีนนะครับเขาเรียกว่ากล้วยนี้จ่อยหรือวันไหว้สิ้นปีซึ่งจะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับในช่วงเช้าเนี่ย นะครับ ชนชาวจีนเนี่ยจะทำการประกอบพิธีการไหว้บรรพบุรุษการไหว้เจ้านะครับเนี่ยเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับกับครอบครัวและลูกหลานในตลอดทั้งปีของปีนั้นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากมีการไหว้กล้วยนี้ในวันพฤหัสที่ 11 แล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยนะครับก็คือชนชาวจีนเนี่ยก็จะมีนะครับการสักการะเทพเจ้าแห่งโชคลาภในคืนวันที่ 11 เวลา 5 ทุ่มนะครับเขาบอกว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภเนี่ยจะเสด็จมาเยือนนะครับบนโลกเพื่อให้ประชาชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนชาวจีนเนี่ยทำการสักการะนะครับที่สำคัญก็คือว่าการตั้งไหว้รับเทพเจ้าแห่งโชคลาภเนี่ยเราต้องตั้งโต๊ะเนี่ยโดยหน้าของผู้ไหว้เนี่ยหันไปยังทิศตะวันออกทิศที่ตะวันขึ้นนะครับแล้วก็ตั้งเครื่องสักการะบูชาก็จะเป็นพวกนะครับผลหมากรากไม้นะครับแต่เหลียวน้ำชา3ถ้วยธูป3ดอกแล้วก็มีชุดนะครับถวายไหว้สำหรับเทพเจ้าแห่งโชคลาภก็คือเสื้อผ้า เสร็จแล้วของที่ห้ามไหว้ก็คืออะไรนะครับเขาบอกว่าของที่มีชีวิตทั้งหลายก็คือหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับเขาบอกไหว้เทพเจ้าเนี่ยต้องใช้ พวกผลหมากรากไม้นะครับเนี่ยแล้วก็มีอีสัก3ถ้วยเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลทีนี้บางคนถามว่านะครับเวลาในการไหว้เนี่ย เราควรจะไหว้ตั้งแต่กี่โมงคนจีนเขาบอกว่าเราจะเปลี่ยนนะครับเวลาตั้งแต่5 ทุ่มขึ้นไปก็คือยามจื้อหรือยามชวด ดังนั้นเนี่ยนะครับ5 ทุ่มขึ้นไปเราก็สามารถที่จะไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภได้แล้วนะครับ โดยการขอพรกับเทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยว่าปีนี้ท่านเสด็จมายังนะครับโลกของเราแล้วก็ข้าพเจ้าก็ขอพรให้ท่านช่วยอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้าเนี่ยมีเงินมีทองนะครับสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งปีที่สำคัญนะครับยามจื้อเนี่ยถ้าคนที่จะไหว้เนี่ยเกิดปีมะเมียควรที่จะหลีกเลี่ยง นะครับไปไหว้ยามทิ้วยามฉลูก็ได้ นะครับเพราะว่าอะไรหรือยามขานก็ได้นะครับคนที่เกิดปีมะเมียเนี่ยอย่าไปไหว้ยามชวดเพราะว่ามันจะชงปะทะนะครับ เสร็จแล้วหลังจากมีการไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภแล้วนะครับตอนเช้าก็จะเป็นวันชิวอีก นะครับก็คือวันที่12ตรงกับวันศุกร์เราก็ต้องใส่เสื้อผ้าสีแดงๆนะครับแล้วนำส้มเนี่ยนะครับ4ผลไปอวยพรกับผู้หลักผู้ใหญ่ว่าซิงเจียยู่อี่ซิงนี้ฮวกชัยนะครับคือขอให้ผู้ใหญ่ร่ำร่ำรวยรวยขอให้มีความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานเสร็จแล้วนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูก็จะนะครับจ่ายอั่งเปาแตะเอียให้กับลูกหลานเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไป เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ วันต่อมาก็คือวันชิวหยีนะครับตรงกับวันเสาร์นะครับเนี่ยเราก็ยังมีการหยุดพักผ่อนจนถึงชิวซาวันอาทิตย์เสร็จแล้วเขาบอกว่าหลายคนยังมีความไม่เข้าใจว่าจะเปิดงานวันไหนดีนะครับเนี่ยเราก็เปิดงานวันชิวซีเลยซิ่งหล่อทีวันที่เทพเจ้านะครับขึ้นไปเฉลิมฉลองกันบนสวงสวรรค์กับเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับตั้งแต่วันที่6ละที่เรามีการส่งเจ้าขึ้นไปบนสวรรค์ตั้งแต่วันเสาร์ที่6ที่ผ่านมานะครับเขาจะมีการเฉลิมฉลองบนนะครับบนวิมานบนท้องฟ้ากับเหล่าเทพยดาทั้งหลายเสร็จแล้วถึงเวลาที่ท่านจะต้องลงมาปกป้องดูแลความเป็นอยู่ของชาวโลกมนุษย์นะครับในวันที่15กุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับวันจันทร์เราก็ทำการนะครับคุยกังหรือเปิดงานด้วยกันนะครับไหว้นะครับที่ติจูเอียส้ม5ใบแล้วก็เปลี่ยนกิมฮวยแล้วก็เปลี่ยน ผ้าแดงนะครับที่กระถางธูปแล้วก็บอกกับเจ้าที่ว่าท่านเสด็จลงมาแล้วปีนี้เนี่ยนะครับก็ขอคุ้มครองดูแลคนในครอบครัวเนี่ยให้มีความเป็นอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีความมั่งคั่งนะครับเกิดความเจริญเกี่ยวกับหน้าที่การงานหลังจากประกอบการงานแล้วนะครับทุกๆคนก็จะมีความสุขเพราะว่าทำอะไรถูกกับกาลเทศะ เสร็จแล้วหลายคนเนี่ยมีความนะครับ วิตกกังวลเกี่ยวกับปีนี้นะครับปี 2564 ซึ่งตรงกับปีฉลูนะครับเนี่ยราศีบนประกอบด้วยตำแหน่งสิงห์ราศีล่างคือทิวสิงทิวนะครับเขาบอกว่าเป็นวัวทองเกิดจากการนะครับโคจรของดวงดาวทั้ง9ดวงในระบบสุริยะจักรวาลนะครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของปีนักษัตริย์ไปทุกๆปีหลายคนที่เกิดปีอะไรที่สมควรที่จะต้องมีการระมัดระวังก็คือปีมาแมนะครับเขาบอกว่าทิศชงของปีฉลูก็คือ ปีมาแมนะครับคนที่เกิดปีมาแมก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายอะไรต่างๆเพียงแต่ว่าขอให้ท่านเนี่ยไปไหว้เทพเจ้าไทสวยเอียะนะครับตามศาลเจ้าต่างๆอย่างเช่นในกรุงเทพมหานครนะครับเขาก็มีที่อะไรวัดเล่งหน้ายี่อยู่แถวเยาวราชนะครับเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นชลบุรีก็ศาลเจ้านาจาหรือตามศาลเจ้าจีนต่างๆทั้งหลายนะครับนำผลหมากรากไม้ก็คือส้มนะครับไปกล่าวกับท่านเทพเจ้าไทสวยว่าปีนี้ข้าพเจ้าเนี่ยนะครับเกิดการปะทะหมายความว่านะครับเราอยู่ตรงข้ามทิศกันเพราะว่าไทสวยมาอยู่ทางทิศฉลูนะครับตรงข้ามกับฉลูก็คือมาแม่นะครับการชงครั้งนี้ถ้าเราไปทำการไหว้ไปขอพรจากเทพเจ้าว่าขอให้เราคลาดแคล้วปลอดภัยจากสิ่งเลวร้ายต่างๆขอให้บังเกิดสิ่งที่นะครับเกิดคุณงามความดีกับตัวของข้าพเจ้านะครับอย่าให้มีเหตุการณ์อะไรร้ายๆขอให้ข้าพเจ้าได้รับแต่โชคดีตลอดทั้งปีมันก็ผ่านนะครับเคาะตรงนี้ไปได้เสร็จแล้วนะครับในหลักโหราศาสตร์จีนก็ยังมีบอกว่าเฮงชงผัวไห่นะครับปีนี้ปีอะไรเฮงนะครับปีจอเฮงนะชงนะครับเฮงก็คือถูกเบียดเบียนนะครับชงก็คือปะทะนะครับเกิดปฏิกิริยาเหมือนกับว่า เจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุแต่เราไปไหว้ไทสวยเราก็ไม่ต้องกลัวนะผัวนะครับปีมะโรงผัวนะฮะเนี่ยผัวคือแตกหักนะครับแตกหักหมายความว่าถ้าคนเกิดปีมะโรงเนี่ยอาจจะทำธุรกิจการค้ากับเพื่อนฝูงอาจจะนะครับเกิด ปัญหาต่างๆนานาความไม่เข้าใจการเกิดกรณีพิพาทกัน นะครับหายนะครับก็คือปีมะเมียคือการให้ร้ายป้ายสีต่างๆดังนั้นเนี่ยนะครับ4 ปีก็คือมะทั้งหลายนะครับมะแม มะเมียมะโรงและก็ปีสุนัขหรือปีจอนะครับเนี่ยก็ไปไหว้ องค์ไทสวยเอียะก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าในกลุ่มของดาว9ยุคนะครับในระบบสุริยะจักรวาลพลังงานเนี่ยนะครับต่างๆก็จะมีการนะครับเคลื่อนไหวหรือการโคจรดังนั้นในการโคจรครั้งนี้มันจะก่อเกิดปฏิกิริยานะครับกับดาวทั้ง9ดวง ซึ่งนะครับปีนี้ดาวประจำปีก็คือที่เข้ามา ฝังอยู่ตรงกลางศูนย์กลางก็คือดาวหมายเลข6ก็คือธาตุทองนะครับตามระบบของวิชาดาว9ยุคหรือดาวเหินนะครับพอเราเหินดาวมาเนี่ยนะครับ ดาวหมายเลข6อยู่ตรงกลาง นะครับดาวนะครับหมายเลข7นะครับก็อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับดาวหมายเลข8อยู่ทาง ทิศตะวันตกดาวหมายเลข9นะครับอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือดาวหมายเลข1อยู่ทางทิศใต้ดาวหมายเลข2อยู่ทางทิศเหนือดาวหมายเลข3อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ดาวหมายเลข4อยู่ทางทิศตะวันออกดาวหมายเลข5อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ในระบบของวิชาฮวงจุ้ยดาวเหินเขาให้ความสำคัญนะครับกับทิศทางต่างๆดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าหน้าบ้านใครอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีดาวเลข5ดาว5นะครับหมายถึงความวิบัตินะหรือเป็นธาตุดินนะครับมันจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยบทบาทในการกระทบเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบ้านใครก็แล้วแต่ถ้าหน้าบ้านหันสู่ตะวันออกเฉียงใต้ให้แขวนกระดิ่งโลหะนะครับเนี่ยหรือ ระฆังทองเหลืองน้ำเต้าทองเหลืองสามารถนะครับสยบดาวหมายเลข5ได้เพราะว่ามันเป็นดาว5ดินนะดินร้ายเราก็ใช้โลหะเป็นตัวแก้ไข เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าในปี 2564 เขาบอกว่าจะมีทิศดีทิศร้ายประจำปีอยู่ดังนั้นเนี่ยหลายคนกลัวนะครับว่าเฮ้ยนะครับตอนนี้เฝ้าฟังอาจารย์มงคลเนี่ยไม่ได้ออกคลิปมา1ปีเต็มๆก็นะครับใจจดใจจ่อว่าเอ๊ะปีนี้ทิศไหนเป็นทิศอสูรนะครับเขาบอกว่าในระบบของวิชาดาวเหินเนี่ยปีนี้ตรงกับปีฉลูฉลูภาคีกาลากานะลากามาเสงดังนั้นทิศตรงข้ามนะครับกับนะครับ อสูรก็คือทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเป็นทิศอสูรนะครับประจำปีนี้หลังบ้านใคร นะครับนั่งหรือพักพิงทางทิศตะวันออกที่90องศาบวกลบไป45คือตั้งแต่45องศานะครับไปถึง135องศา เป็นทิศอสูรร้ายประจำปีดังนั้นทิศนี้ไม่ควรกระทำอะไรไม่ควรกระทำการทุบเคาะตอกเจาะนะครับใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นการซ่อมบ้านนะครับหรือแม้แต่การนะครับ จัดงานมงคลต่างๆก็ห้ามกระทำทั้งสิ้นนะครับย้ายเข้าบ้านหลังใหม่ซึ่งตรงกับทิศอสูรก็คือหลังบ้านตั้งแต่45องศาถึง135องศาอย่ากระทำการนะครับเนี่ยอสูรจะย้ายเข้าตั้งแต่วันที่4กุมภาพันธ์นะฮะเนี่ย2564 ในระบบนะครับสุริยคตินะครับของโหราศาสตร์จีนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทิศอื่นสามารถกระทำได้แต่ยกเว้นนะครับหลังบ้านทิศตะวันออกนะครับจนไปถึงปีหน้า 2565 ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์เช่นเดียวกัน อสูรจะอยู่ทิศนี้เป็นเวลา 1 ปีเต็ม แต่หากผู้ใดเนี่ยนะครับต้องการทำการนะครับซ่อมนะครับเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถทำได้นะครับด้วยการล้างพลังอาถรรพ์นะครับการล้างพลังอาถรรพ์ก็คือ 1 ใช้อะไรนะครับเขาบอกใช้ของ 3 สิ่งก็คือเกลือนะครับเหรียญข้าวสาร 3 สิ่งเนี่ยนะครับมาผสมกลมกลืนกัน เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ในขันซึ่งสะอาดสะอาดนะครับสาดไปยังทิศอสูรคือหลังบ้านทิศตะวันออก เสร็จแล้วนะครับ สาดตอนบ่ายนะครับตอนพระอาทิตย์กำลังแรงๆอยู่ตอนเที่ยงและใช้นะครับไม้กวาดใหม่ๆแล้วก็ปุ้งเต้าที่โกยผงสะอาดสะอาดใหม่ๆนะครับโกยใส่ถุงพลาสติกไปทิ้งไกลๆไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้แต่ถ้าเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำได้แต่ถ้าทำการใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นมีการขุดมีการลงเสาเข็มอย่าได้กระทำการนะครับเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์มงคลไม่เตือนเพราะมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับขึ้นมาแล้วกับบ้านที่ติดทิศอสูรร้ายประจำปีเสร็จแล้วมีอีกทิศหนึ่งนะครับคือตะวันออกเฉียงใต้คือซึ่งดาวหมายเลข5เนี่ยไปสิงสถิตอยู่ดังนั้นทิศตะวันออกและออกเฉียงใต้มีบทบาทรุนแรงเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเชื่อไว้นะครับเขาบอกว่า วิชาฮวงจุ้ยนะครับมันเป็นวิชาสถิติซึ่งมีมาตั้งแต่ 5-6 พันปีที่ผ่านมาดังนั้นถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับถ้าเกิดกระทำมาแล้วนะครับเนี่ยโทษมันอาจจะรุนแรงนานกระทบไปถึงหลายปีทำให้เราเกิดนะสภาพปัญหาต่างๆนานารุมเร้าไม่จบไม่สิ้นนะครับ ดังนั้น นะครับการศึกษาเกี่ยวกับหลักของวิชาฮวงจุ้ยนะครับซึ่งอาจารย์มงคลเนี่ยมีการเปิดอบรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบของดาวเหินนะครับหรือดาวตรง เราก็จะทำการเปิดนะครับใน รุ่นที่ 41 เนี่ยอีกไม่นานนี้แหละครับนะครับเนื่องจากสถานการณ์เนี่ย โรคโควิดผ่านมาปีที่แล้วก็เลยไม่มีการนะครับเปิดการบรรยายสอนเขาบอกว่าการเรียนรู้ศาสตร์แห่งพลังงานหรือวิชาฮวงจุ้ยดาวเหินนะครับหรือดาวบินเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นมุมมองที่ดี เปรียบคำพังเพยว่าการติดอาวุธทางปัญญาถือว่าเป็นการติดอาวุธที่สูงสุดการเรียนเองรู้เองก็จะไม่เสียรู้คนนะครับร้อยปากว่าก็ไม่เท่ากับเราเข้ามานะครับเนี่ยทำความเข้าใจกับนะครับหลักเนื้อหาวิชาฮวงจุ้ยกับพื้นฐานของฮวงจุ้ยและการเดินดาวนะครับกับนะครับการบรรยายของอาจารย์มงคลเพียงระยะเวลาแค่1วันเองนะครับเขาบอกว่าการเรียนวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยเรียนวันเดียวจะรู้เรื่องหรือนะครับมันอยู่กับบุคลากรหรือบุคคลซึ่งให้องค์ความรู้นะครับ กับคนที่จะเข้ามาศึกษาอย่างถ่องแท้และแท้จริง ดังนั้นเนี่ยนะครับ ในครั้งต่อไปนะครับอาจารย์จะทำนะครับ YouTube เพื่อจะบอกเกี่ยวกับวันและเวลาในการที่จะนะครับเปิดอบรมบรรยายวิชาฮวงจุ้ยดาวเหินและวิชาดาวตรงเนี่ยนะครับ ในวันที่เท่าไหร่ ถ้าผู้ใดเนี่ยสนใจเนี่ยนะครับ อยากจะนะครับเข้ามาร่ำเรียนพอฟังแล้วโอ้โหนะครับ ปีฉลูทองเนี่ยอยากจะเรียนฮวงจุ้ยกับอาจารย์มงคล ก็ติดต่อมาที่อาจารย์โจอี้มาก่อนนะครับเพราะว่าอาจารย์โจอี้มาเนี่ยนะจะเป็นผู้ที่ นะครับรับกับบุคคลที่จะเข้ามาอบรมหมายเลขโทรศัพท์ของอาจารย์โจอี้มานะครับก็เบอร์ 0859332168 มีอยู่โจอี้มาเดียวนะครับในประเทศไทยซึ่งท่านชำนาญเกี่ยวกับการออกแบบบ้านนะครับตามหลักของวิชาฮวงจุ้ยดาวเหินและฮวงจุ้ยวิชา8ทิศ8ปฏิกิริยานะครับได้รับการถ่ายทอดจากอาจารย์มงคลไป 100% เลยดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวผิดหวังการเดินทางของเราเนี่ยนะครับบางทีไปแนะนำเกี่ยวกับการวางฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับ ท่านเจ้าของบ้านโชคดีได้อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับเรียกว่า double เลยครับ double อาจารย์นะครับมีนะครับ ที่นี้ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ดังนั้น อาจารย์มงคลก็จึงอยากจะอำนวยอวยพรในเทศกาลนะครับวันตรุษจีนที่จะมาถึง วันที่ 12 เนี่ยนะครับด้วยส้มนะครับ ไต่กิก นะครับ เนี่ย ว่าขอให้เนี่ยปีนี้นะครับขอให้ท่านเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมีโชคลาภและมีทรัพย์สินเงินทองซึ่งมากมายดังนะครับคำภาษาจีนซึ่งมีคำอวยพรว่าซิงเจียยู่อี่สิ่งนี้ฮวกชัย เงินทองมากมายการค้ามั่นคงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาต่างๆที่อาจารย์มงคลมอบให้ก็ครบถ้วน แล้วก็เราจะมีการพบกันในครั้งต่อไปนะครับในโอกาสหน้าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ